สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเหรียญครูบาอาจารย์เหรียญพระพุทธ เหรียญแบบอื่นๆเพื่อ ดูการจัดสร้างรูปแบบรูปลักษณ์ของเหรียญนะครับ แล้วก็ ประวัติ ความเป็นมาในการจัดสร้าง หรือข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับเหรียญนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะมานำเสนอหรือ บอกกล่าวเล่าข่าวเรื่องเกี่ยวกับ บารมีของ หลวงพ่อเหลือนะครับ วัด สาวชะโงกนะครับ อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งก็ เป็นข่าวเหตุการณ์ในปัจจุบันนะครับซึ่ง มีป้า วัย 64 ปีนะครับซึ่งได้ไปงมหากุ้งหาหอยนะครับ ที่บริเวณ คลองเชื่อมแม่น้ำบางปะกงนะครับ ขณะ งมหากุ้งหาหอยอยู่นั้นนะครับก็ได้มีจระเข้ พุ่งเข้ามากัดที่เข่ากับน่องเป็นแผลลึกนะครับ ก็ต้องรีบนำตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลบางคล้าครับ ก็เย็บไปหลายแผลเหมือนกันนะครับมีบาดแผลจำนวน2จุดก็คือบริเวณ เหนือหัวเข่าซ้ายด้านหน้านะครับ แล้วก็จุดที่2ก็คือบริเวณน่องขาซ้าย ด้านข้างขานะครับซึ่ง บาดแผล ก็พบว่าเป็นรอยฟันของจระเข้ ถึง6แผลด้วยกันนะครับ แผลกว้างที่สุดก็คือยาว5เซนติเมตรลึก2เซนติเมตรนะครับ ก็สร้างความเจ็บปวดให้ป้า อายุ64ดังกล่าวไม่น้อยเหมือนกันนะครับซึ่งป้าเป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสาวชะโงกอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่ง ป้าได้เล่า บอกว่าตัวเอง งมหากุ้งหาหอยบริเวณนั้นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับระหว่างที่ตนเองกำลังก้มงมหากุ้งอยู่นั้น มันเป็นที่ร่องมีโพรงใต้ต้นมะขามนะครับขณะที่ตนเองกำลัง จะก้าวข้ามทาง ลำคลองนั้นนะครับ ก็มีจระเข้ตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาจู่โจม กัดบริเวณ ขาของป้าดังกล่าวนะครับ หลังจากนั้นป้าก็ร้องตะโกนให้คนช่วยเหลือนะครับรีบขึ้นจากคลองนะครับ ญาติๆก็เลยรีบนำตัวป้าไปส่งโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งป้าก็ยืนยันว่าไม่ได้ ไปเหยียบ โดนตัวจระเข้หรือว่า ไปพบไปเจอมันแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าจระเข้ตัวดังกล่าวก็ พุ่งจู่โจม เข้ามาโดยตรงเลย ซึ่ง ป้าบอกว่าเห็นลักษณะหัวยาวประมาณ1ศอกนะครับ1ศอก ซึ่ง หลังจาก เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ป้าก็ยังให้ข้อมูลบอกว่า ได้แขวน เหรียญ หลวงพ่อเหลือนะครับ วัดสาวชะโงก แล้วก็เป็นเพราะบารมีของ หลวงพ่อโสธรนะครับที่ ช่วยปกป้องรักษาไม่ให้ ได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันถ้าเกิด จระเข้ตัวดังกล่าวได้ กัดบริเวณจุดสำคัญนะครับก็อาจจะทำให้ป้าคนดังกล่าวเสียชีวิตได้นะครับด้วยความเชื่อของป้าก็ บารมีของหลวงพ่อเหลือนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อโสธรนะครับ ซึ่งป้าก็ยังโชว์เหรียญดังกล่าว ให้นักข่าวฟังนะครับให้นักข่าวดูด้วยนะครับเล่าระหว่างเล่า เรื่องต่างๆเกี่ยวกับ จระเข้ตัวดังกล่าวนะครับ ซึ่ง เรามาทราบประวัติของหลวงพ่อเหลือ นันทสาโรนะครับวัดสาวชะโงกจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่ง เครื่องรางของขลังที่ขึ้นชื่อของท่านก็เป็นปลัดขิกนะครับปลัดขิก ซึ่งเป็นที่โด่งดังเป็น สุดยอด หนึ่งในเบญจภาคีเรื่องของเครื่องรางของขลังของไทยนะครับต้อง ยกให้ปลัดขิกของหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับเหรียญดังกล่าวที่ป้าได้ห้อยแขวนคอไว้ก็คือ เหรียญที่ปรากฏ ขณะที่ท่าน ผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับฟังอยู่ขณะนี้นะครับก็สามารถดูเหรียญดังกล่าวได้นะครับ หลวงพ่อเหลือนันทสาโรนะครับนามเดิมชื่อเหลือรุ่งสะอาดนะครับเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับโดยกำเนิด ที่ตำบลบางเล่านะครับอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งสมัยท่านวัยเยาว์เป็นคนขยันขันแข็งนะครับช่วยบิดามารดาและญาติพี่น้อง ทำงานนะครับจนเป็นที่รักใคร่ของทุกคน เมื่อถึงวัยอันควรในปีพุทธศักราช 2428 ท่านจึงเข้าพิธีอุปสมบทที่ พันธสีมาวัดสาวชะโงกนะครับอำเภอบางคล้าโดยมีพระอาจารย์คงวัดใหม่บางคล้าเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ พระอธิการขิกวัดสาวชะโงกเป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับและพระอาจารย์โตวัดสาวชะโงกเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับได้รับฉายาว่า นันทสาโรนะครับ ระหว่างบรรพชาอุปสมบทนั้น ท่านก็ได้ศึกษาอักษรขอมบาลีนะครับและวิปัสสนากรรมฐานจากพระอธิการขิกนะครับพระกรรมวาจาจารย์ ผู้มีวิทยาคมเข้มขลังจนแตกฉานนะครับ หลังจากนั้นท่านก็เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์กับพระเกจิผู้ทรงคุณอีกหลายสำนักนะครับ อาทิเช่นหลวงพ่อดำนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับหลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นอกจากนี้ท่านยังมีสหธรรมิก กับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกมากมายนะครับเช่นหลวงพ่อเสือวัดไผ่สามกอนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านทำน้ำมนต์นะครับหลวงพ่อนกวัดสังกะสีศิษย์หลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ระหว่างท่านเป็น สมณะนะครับท่านก็เคร่งครัดในพระธรรมวินัยนะครับรักสมถะมีเมตตาธรรมนะครับ ซึ่ง ของขลังที่ ได้รับความนิยมของท่านก็คือปลัดขิกนะครับ โดย หลวงพ่อเหลือท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2488 นะครับ ด้วยโรคประจำตัวและความชรานะครับ ก็ เป็นประวัติ เบื้องต้นของท่านนะครับของหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะครับ ซึ่ง ก็มีคนที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสท่านเป็นอย่างมากนะครับ ก็เป็นเรื่อง มานำเล่าให้ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังกันนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่ง ป้า ก็ได้ อาศัยบารมีของ หลวงพ่อท่านนะครับแล้วก็หลวงพ่อโสธรนะครับในการปกป้องรักษาชีวิต ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมรับฟังกันในวันนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ